สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานามนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญ2 บาทในรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญ2 บาท2 เหรียญนี้เป็นสีทองนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2556 แล้วก็ปีพ.ศ. 2558 ครับ สองเหรียญนี้ใสวิ้งอยู่นะครับดูสิครับสวยงามมาก ยังไม่ได้ทำการล้างหรอกครับเพราะว่า ถ้าทำการล้างแล้วมันจะสวยมากงามมากกว่านี้ ผม กะว่า ให้ผมว่างก่อนครับช่วงปีใหม่นี้แหละผมจะทำการล้างให้หมดเลยเหรียญที่ผมมีผมจะเก็บไว้ อย่างสวยงามแล้วจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูอีกรอบหนึ่งว่า เหรียญที่ทำการล้างแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน แล้วพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน รอชมนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนว่าที่ทำการล้างเข้าไปแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ทำการล้างครับมันก็จะดำปีอยู่อย่างนี้ครับเป็นมัวมัวมองมองอยู่อย่างนี้แหละครับมัวมอง อยู่อย่างนี้แหละครับไม่สวยเท่าไหร่ครับ ดูสิครับเนี่ย เป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับไม่ใช่พระ เศียรตรงพระเศียรอะไรหรอกครับเหรียญพระเศียรกลับธรรมดานี่แหละครับ ดูสิครับ องค์พระพักตร์ของพระองค์ ด้านหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านสวยงามครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับสวยงามใสวิ้งอยู่เลยโดยเฉพาะเหรียญนี้ครับ ยังใสวิ้งอยู่น่าเก็บสะสมมากนะครับแบบนี้หายากมากเลย เพราะว่ากว่าจะมีแบบนี้นี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังพอมีเก็บนะครับดูที่ครับขอบเฟืองสลับเรียบยังใสวิ้งอยู่เลย สำหรับเหรียญ2 บาทนี้ ในรัชกาลที่ 9 นี่ครับ เป็นเหรียญสวยงามอยู่นะครับ ก็มีบุบมีบี้ บางๆนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยไม่เยอะมากอะไรหรอกครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันครับ เป็นลักษณะเดียวกันครับไม่บุบไม่บี้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ยังพอเก็บได้อยู่นะครับก็เก็บไปก่อนนะครับเพราะยังพอมีหาให้เก็บอยู่แต่ถ้าไม่มีวันไหนแล้วถ้าท่านที่จะอยากจะเก็บแล้วก็ท่านจะเสียใจทีหลังนะครับ ถ้ามีอยู่เก็บไว้ดีๆรักษาดีๆคือ ใส่ตลับไปครับเขามีตลับซื้อขายอยู่ไม่แพงหรอกครับ ผมจะไปซื้อตลับมาใส่อยู่แต่ของผมมันเยอะเกินไปต้องลงทุนเป็นพันนู่นแหละครับพันสองพันนู่นแหละถึงจะได้ตลับ มาเยอะ ผมก็จะใส่ตลับไว้เรียบร้อยมีสมุดสักเล่มอย่างนี้ก็แปะไว้แปะไว้ อันนั้นอันนั้นละอันนั้นมั่งอันนี้มั่งละครับพศไหน ที่คิดว่าผลิตน้อยที่สุด ผมจะเก็บไว้เยอะที่สุดครับถ้าเป็นเหรียญ2 บาทนี้พศ อันดับที่ 1ถึงอันดับที่ 5เนี่ยผมจะเก็บไว้มากที่สุดเลยครับ อันดับที่ 10อันดับที่ 1ผมคงหมดสิทธิ์แล้วครับแต่อันดับที่ อันดับที่หนึ่งนะพอมีครับ แต่ไม่เยอะ เพราะว่าก็มีคนซื้อของผมไปมั่งแล้ว คือตอนนั้นผมมีอยู่80เหรียญครับ ผมขายไปหมดเลย แล้วตอนนี้เริ่มมาเก็บใหม่ได้มีแค่ไม่กี่เหรียญแล้วครับ แต่เมื่อก่อนนี่เยอะมาก เป็น80 90เลยครับ ประมาณนั้นแหละครับ แล้วมีนักสะสมเขาต้องการ เพราะว่าผมอยากขายครับ เพราะผมไม่ <coughs> ช่วงตอนที่ไอ้โควิดเข้าใหม่ๆเนี่ยนะครับ งานการเขาไม่ได้ทำกัน ผมก็เลยจำเป็นต้องขายออกไปครับ เพื่อที่จะเอามาจับจ่ายในครอบครัวของผมเองแหละครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีครับ ตอนนี้ แต่ว่าเหรียญพศตอนนี้ก็เริ่มมีขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแล้วครับ เหรียญ2 บาทนะครับ เริ่มพอหาได้แล้ว แต่เขาไม่มากหรอกครับ ก็จะเจอแต่ละเหรียญเป็นเดือนครับ ไม่ใช่เจอง่ายๆ เพราะมันผลิตน้อยครับ เหรียญ2 บาทเหรียญนี้ครับ